คือถ้าจะนั่งเถียงกันว่าระบบการปกครองไหนดีที่สุดเนี่ยอาจจะใช้เวลานาน แต่เอาเป็นว่าในการเลือกตั้งเนี่ยคนซึ่งจะชนะการเลือกตั้งได้เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการหว่าน มนต์และหว่านเสน่ห์ แล้วก็มีความขลังในการที่จะทำให้พลเมืองนั้นเชื่อในสิ่งที่ตนเองพูด พูดง่ายๆก็คือว่าการเลือกตั้งไม่ได้แปลว่าคุณจะได้คนซึ่งบริหารได้เก่ง หรือเป็นคนซึ่งมีคุณภาพในด้านอื่นๆ การเลือกตั้งเป็น popularity contest แล้วคนซึ่งสนองกิเลสตัณหาของคนซึ่งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ก็จะชนะการเลือกตั้ง มันไม่ใช่รูปแบบการปกครองซึ่งคุณจะได้คนที่มีคุณภาพเข้าไปบริหารเสมอไป โลกมนุษย์มันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ อย่าบ่นมาก มันมันเป็นเช่นนี้ <laughs> ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโลกแบบไหนเนี่ย ความชิบหายวายป่วงมันก็ยังมีอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำใจและปรับทัศนคติ wherever you are แต่จริงๆนะการทำใจและการปรับทัศนคติสำคัญนะ ไม่งั้นคุณก็จะมีเรื่องให้บ่นไปเรื่อยๆใช่ไหมคุณอยู่อเมริกาคุณได้เลือกตั้งคุณก็บ่นทรัมป์ คุณอยู่เมืองไทยคุณได้เลือกตั้งเสร็จแล้วคนที่เลือกไม่ได้เป็นนายกคุณก็ได้บ่นอยู่ดี คือมันมันมีอะไรให้บ่นอยู่ตลอดนะถ้าคุณต้องการที่จะมีปัญหา